การดำรงชีวิตของมนุษยชาติ ได้วิวัฒนาการจากอดีตมาจนถึงปัจจุบัน ภายใต้การเปลี่ยนแปลงและความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยี มนุษย์พยายามสร้างข้อกำหนดให้เกิดการอยู่ร่วมกันได้อย่างมีดุลยภาพ เพื่อกำจัดการแข่งขัน การเอารัดเอาเปรียบ การผูกขาดในระบบเศรษฐกิจ ซึ่งจะนำไปสู่สังคมแห่งสันติสุขของมนุษยชาติ การสหกรณ์ในประเทศไทยเกิดจากสภาพปัญหาความยากจนของชาวนา เมื่อระบบเศรษฐกิจที่มีการเปลี่ยนแปลง ความต้องการเงินทุนในการขยายการผลิตเพิ่มขึ้น ชาวนาขาดทุน ถูกเอารัดเอาเปรียบจากพ่อค้านายทุน จากสภาพปัญหาดังกล่าว พระราชวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้ารัชนี แจ่มจรัส กรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ ทรงเผยแพร่ความรู้เรื่องสหกรณ์เพื่อแก้ปัญหาความเป็นอยู่ของประชาชน โดยจัดตั้งสหกรณ์แห่งแรกในประเทศไทย เมื่อ หนึ่งร้อยสาม ปีที่แล้ว เพื่อให้บริการเงินกู้ให้แก่สมาชิกและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน เป็นการยกระดับความเป็นอยู่ทางด้านเศรษฐกิจและสังคม ความสามัคคี ความเป็นประชาธิปไตย และการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข ภายใต้วิถีของสหกรณ์ สหกรณ์ออมทรัพย์ครูขอนแก่นจำกัด จดทะเบียนก่อตั้งเมื่อวันที่ แปด มกราคม พศสองพันห้าร้อยสาม โดยมีนายเรียบ มงคลศิลป์ เป็นประธานกรรมการ และนายพิไลบุญชูวิทย์ เป็นผู้จัดการ เมื่อแรกตั้งมีสมาชิกทั้งสิ้น เก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน มีทุนเรือนหุ้น ห้าแสนเก้าพันสี่ร้อย บาท มีที่ทำการสหกรณ์อยู่บนศาลากลางจังหวัดขอนแก่น ในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ได้ย้ายที่ทำการสำนักงานสหกรณ์ออมทรัพย์ครูขอนแก่น จำกัด ตั้งอยู่เลขที่ สี่ร้อยสามสิบสอง หมู่ สอง ตำบลศิลา อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น บนเนื้อที่ทั้งหมด สิบห้า ไร่เศษ จังหวัดขอนแก่นมีการเจริญเติบโตในทุกๆด้าน ทั้งการคมนาคม การขนส่ง เศรษฐกิจ การศึกษา ศิลปวัฒนธรรม มีผลดีต่อประชาชนชาวขอนแก่น และการดำเนินงานด้านสหกรณ์ได้เป็นอย่างดี ตลอดระยะเวลา หกสิบสาม ปี ที่สหกรณ์ออมทรัพย์ครูขอนแก่นจำกัด ดำเนินกิจการภายใต้ ความเชื่อที่ว่า การช่วยตนเองและการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ตามหลักการสหกรณ์ ซึ่งจะนำไปสู่การกินดีอยู่ดี มีความเป็นธรรมและสันติสุขในสังคม สหกรณ์ออมทรัพย์ครูขอนแก่นจำกัด รับผิดชอบการบริหารกิจการทั้งปวง โดยคณะกรรมการดำเนินการชุดที่ หกสิบเอ็ด โดยมีดอกเตอร์สนอง สุดสะอาด เป็นประธานกรรมการ และรองประธานกรรมการทั้งหมด ห้า คน ซึ่งประกอบด้วย หนึ่ง นายบุญมี ชาวรกรรม สอง นายวิเชียร ไกลศรีวัฒนะ สาม นายทองสุขศรีใส สี่ นายสุภกิจ สานุสัตย์ ห้า นายสมยศ ศรีกงพาน และพร้อมด้วยคณะกรรมการซึ่งประกอบด้วย หนึ่ง นางเพ็ญศรี ขมานิคม สอง นายบัญชามณีจันทร์ สาม นางวลัยลักษณ์ อินนอก สี่ นายสุเทพจินดา ศรีแก้วรัตนะ ห้า นางอรพิน ศรีตะวัน หก นายพัฒนายอดสะอึก เจ็ด นายจำรูน กาบไกรแก้ว มีนายประหยัดกองหาโคตรเป็นเหรัญยิก และนายประโยชน์รสถนอมดำรงศักดิ์เป็นเลขานุการ การดำเนินงานของคณะกรรมการดำเนินการอยู่บนพื้นฐานของขบวนการสหกรณ์ที่มีกฎหมาย ข้อบังคับ และระเบียบรองรับ โดยยึดหลักความมั่นคงของสหกรณ์และเอื้ออาทรต่อสมาชิก สหกรณ์ออมทรัพย์ครูขอนแก่นจำกัด เปิดรับสมาชิกสองประเภทดังนี้ หนึ่ง ประเภทสมาชิก คือ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัดสถานศึกษาจังหวัดขอนแก่น สอง ประเภทสมาชิกสมทบ คือ บิดา มารดา คู่สมรส บุตร ที่บรรลุนิติภาวะ และมีสัญชาติไทยของสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูขอนแก่นจำกัด ปัจจุบันมีสมาชิกทั้งสิ้น สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คน และมีทุนดำเนินงานทั้งหมดจำนวน สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสามล้าน สองแสนสี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ บาท สามสิบสอง สตางค์ สหกรณ์ออมทรัพย์ครูขอนแก่นจำกัด มีบริการทางการเงินด้านต่างๆ ดังนี้ การบริการด้านเงินรับฝาก มีอัตราดอกเบี้ยที่สูง มีความมั่นคง และมีความสะดวกในการฝาก ถอน ดังนี้ ประเภทเงินฝากประจำ ประเภทเงินฝากออมทรัพย์ ประเภทเงินฝากออมทรัพย์พิเศษ การบริการด้านสินเชื่อ มีอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำ สามารถกู้ได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว ดังนี้ ประเภทเงินกู้สามัญ ประเภทเงินกู้สามัญสวัสดิการ ประเภทเงินกู้ฉุกเฉิน รวมทั้งมีการพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ และการรักษาความปลอดภัย เพื่อรองรับการให้บริการแก่สมาชิก และปรับปรุงรูปแบบการบริการที่ทันสมัย เช่น มีการพัฒนาระบบพิมพ์ใบเสร็จรับเงิน และใบเรียกเก็บเงินประจำเดือนผ่านเว็บไซต์ มีการพัฒนาระบบตรวจสอบข้อมูลสมาชิกผ่านเว็บไซต์ Member ตรวจสอบข้อมูลการชำระเงินย้อนหลังได้ถึง หก เดือน มีการเพิ่มช่องทางในข่าวสารแก่สมาชิก และบุคคลทั่วไปผ่านเว็บไซต์ slash news และมีแอปพลิเคชันตรวจสอบข้อมูลสมาชิกสหกรณ์ เค ที ซี Go Mobile และแอปพลิเคชัน ไลน์ Official หรือ ไลน์ แอด จอแสดงรายงานย่อ แสดงสินทรัพย์ และสถานภาพทางการเงินของสหกรณ์ภายในอาคารสำนักงาน เครื่องอัปเดตสมุดเงินฝากอัตโนมัติ มีการเพิ่มช่องทางการชำระเงินผ่านระบบ Bill Payment รหัสหน่วยงาน ศูนย์หนึ่งเจ็ดหนึ่ง มีการติดตั้ง เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทยไว้บริการสมาชิกและบุคคลทั่วไป มีระบบรักษาความปลอดภัยที่ได้มาตรฐานด้วยกล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ฝ่ายจัดการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูขอนแก่นจำกัด รับผิดชอบงานจัดการทั่วไป และรับผิดชอบเกี่ยวกับกิจการทั้งปวงของสหกรณ์ แบ่งโครงสร้างการจัดการดังนี้ นายธนงศักดิ์ วังสงฆ์ ตำแหน่งผู้จัดการ มีรองผู้จัดการสองคนคือ นางพรทิพย์ เหล่าวีระ และนายวาสนา ชัยศึก เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการแบ่งเป็นฝ่ายต่างๆ ประกอบด้วย ฝ่ายบริหารสำนักงาน ฝ่ายแผนงานและพัฒนา ฝ่ายการเงิน ฝ่ายเงินฝาก ฝ่ายทะเบียนหุ้นและเงินกู้ ฝ่ายสินเชื่อและคอมพิวเตอร์ ฝ่ายเร่งรัดหนี้สิน ฝ่ายพัสดุ ฝ่ายบัญชี ฝ่ายสวัสดิการ ฝ่ายกฎหมาย ด้วยความสามารถในการบริหารการเงินของคณะกรรมการและฝ่ายจัดการที่คำนึงถึงผลประโยชน์แก่สมาชิก และความมั่นคงของสหกรณ์ในอนาคต ส่งผลให้มีผลกำไรที่เติบโต และมีการบริหารจัดการที่พัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทำให้สามารถจัดสวัสดิการด้านต่างๆ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของสมาชิกและครอบครัว สร้างประโยชน์ให้แก่สังคม การดำเนินงานของสหกรณ์นั้น มุ่งมั่นที่จะก้าวไปข้างหน้า โดยส่งเสริมให้สมาชิกมีรากฐานที่มั่นคง และมีคุณภาพชีวิตที่ดี ภายใต้การบริหารงานของคณะกรรมการดำเนินการ จากความร่วมมือร่วมใจของทุกฝ่าย ทำให้สหกรณ์ออมทรัพย์ครูขอนแก่น จำกัด มีความเจริญก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง ภายใต้การบริหารจัดการด้วยความสุจริต โปร่งใส ตรวจสอบได้ สร้างความเชื่อมั่นให้กับมวลสมาชิก พวกเราสหกรณ์จะยืนหยัด มุ่งมั่น พัฒนา สถาบันการเงินของเราเป็นองค์กรชั้นนำที่มั่นคง ธำรงหลักธรรมาภิบาล เพื่อความยั่งยืนของสมาชิก เพื่อประโยชน์ของมวลสมาชิกสืบไป